เฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมของลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับแมตช์การแข่งขันที่ถูกเลื่อนไป ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเนี่ยมันเป็นความโชคดีเป็นผลดีที่การแข่งขันระหว่างกับเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเนี่ยถูกเลื่อนออกไป ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์นะคะมีความคิดเห็นที่ต่างกันออกไป เนื่องจากว่าตัวเขาเองค่ะไม่ได้มองว่าการเกมที่ถูกเลื่อนออกไปเนี่ยคือความโชคดี พวกเขาต้องการการลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่ออาจจะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่ได้ drop ลงไปเนาะก็เลยแบบอยากจะต้องการการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะต้องการเก็บผลการแข่งขันที่ดีที่สุด แต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้นะคะความโชคดีมันก็คือก็เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของแฟนบอล เพราะว่าก็ต้องมามองดูมาดูว่าเฮ้ย ในเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยมันมีพายุเข้าซึ่งเป็นพายุที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะแล้วก็ตัวเขาเองก็มองในเรื่องของความปลอดภัยของแฟนบอลเป็นหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะแน่นอนว่าตัวเขาเองก็ยังอยากจะลงเล่นอย่างต่อเนื่องอยู่ดีนะคะ ทีนี้ค่ะก็มีนักข่าวนะคะถามถึงเรื่อง ผลการแข่งขันที่ตอนนี้เนี่ยเชลซีค่ะตามหลังลิเวอร์พูลเพียงแค่ 4 แต้มเขาเองนะคะได้มีการบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ชมเกมระหว่างเชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แน่นอนค่ะว่าการชมเกมในเกมนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่ดีเนื่องจากว่าเขาเองได้ใช้เวลากับครอบครัวของเขานะคะแต่ถ้าเมื่อมองถึงถามถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์การแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเองก็บอกนะคะว่าเชลซีเองค่ะมีเป็นทีมที่มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์แล้วสร้างความลำบากให้กับผู้เล่นทีมอื่นๆได้นะคะก็มารอดูนะคะว่าสถานการณ์ของลิเวอร์พูลกับเชลซีจะเป็นอย่างไร เพราะว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการเลื่อนแข่งเกมกับทางด้านของเอเวอร์ตันออกไปนะคะมันทำให้ตอนนี้เชลซีไล่จี้ลิเวอร์พูลค่ะมาเหลือเพียงแค่4 แต้มเท่านั้นนะคะจากเดิมเนี่ยก็คือตามอยู่ประมาณ 7 แต้มด้วยกันนะคะซึ่งตอนต้องบอกว่าในเกมที่พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มันก็แสดงให้เห็นเนาะว่าเฮ้ยพวกเขาเองถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนโค้ชใหม่ซึ่งโค้ชที่แบบอาจจะ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายนะคะแต่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยพวกเขาก็มาดีนะ feel เหมือนคล้ายๆลิเวอร์พูลที่ได้ทางอาร์เนอร์สล็อตมานะคะก็ทำให้ผลงานของทีมเนี่ยดีมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะทั้งของเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลที่เรียกได้ว่าออกสตาร์ทได้ดีมากๆค่ะส่วนที่เหลือจะเป็นอย่างไรก็ไปรอดูกันเพราะว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะรู้สึกเสียวๆนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าแมตช์การแข่งขันเนี่ยมันถูกเลื่อนออกไปซึ่งว่ากันว่านะคะตามรายงานของ The Athletic นะคะก็ได้มีการรายงานออกมานะคะว่าแมตช์ต่อไปของลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ราวๆประมาณวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องไปรอดูนะคะว่าทางด้านของสโมสรเนี่ยหรือทางด้านของ Official เนี่ยจะออกมา confirm เมื่อไหร่อะไรยังไงค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เรามาอัปเดตความพร้อมของหงแดงลิเวอร์พูลก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้กันหน่อยค่ะว่ามีนักเตะคนไหนที่พร้อมแล้วบ้าง หลังจากที่เกมล่าสุดนะคะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาร์เนอร์สล็อตได้ออกมา confirm ว่าพอหมีเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วก็ลงให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะรวมถึงดิโก้โจต้าเนี่ยก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วตั้งแต่กลางสัปดาห์นะคะแต่ทีนี้ค่ะเรามาดูวันนี้นะคะก็เห็นนะคะว่ามันมีการเปิดเผยภาพออกมาค่ะแน่นอนค่ะว่านักเตะอย่างดิโก้โจต้านะคะพร้อมลงสนามในสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะคะรวมถึงเฟเดริโก เคียซ่าค่ะก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะคะส่วนทางด้านของคอสตาซิมิกาสค่ะตอนนี้นะคะก็ถอดที่ดามขาออกแล้วนะคะแล้วก็ลงซ้อมเดี่ยวกับลูกบอลได้แล้วนะคะก็เป็นการซ้อมเดี่ยว session เดี่ยวไปนะคะส่วนทางด้านของอีบูค่ะแล้วก็คอนเนอร์แบสลีย์นะคะมีภาพออกมาแล้วนะคะว่าตอนนี้กำลังทำกายภาพอยู่ในยิมนะคะซึ่ง ข่าวดีเนี่ยอาจจะประมาณไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะคะคาดว่าอาจจะกลับมาได้ทุกๆคนค่ะก็รอติดตามกันค่ะข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะขอปิดท้ายด้วยข่าวอาการบาดเจ็บนะคะของท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งแน่นอนค่ะว่าผลงานของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยตอนเริ่มต้นมาฤดูกาลเนี่ยมีทรงนะคะถือว่าเป็นทีมที่มีทรงที่ดีเลยนะคะแต่หลังๆเนี่ยก็เกิดคำถามว่า นักเตะไม่พอใจโค้ชหรือเปล่าเกิดทำไมมันถึงแบบเล่นเหมือนไล่โค้ชอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลายๆเรื่องของน้าแอนนะคะก็มีปัญหาหลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของผู้เล่นอาการบาดเจ็บด้วยนะคะล่าสุดค่ะท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะได้มีการสั่งสอบทีมแพทย์แล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมนักเตะของพวกเขาเนี่ยถึงมีร่างกายที่ค่อนข้างเปราะซึ่งในเกมล่าสุดค่ะต้องบอกว่าทางด้านของน้าแอนเนี่ยขาดการใช้งานของนักเตะไปถึง 6 คนด้วยกันนะคะตัวสำคัญเลยก็จะมีแบบว่าพวกโรเมโร เบนเดวีแล้วก็ฟันเดอร์เฟนอะไรพวกนี้นะคะที่มีอาการบาดเจ็บนะคะทีนี้ค่ะก็มีข่าวรายงานออกมาล่าสุดนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ได้มีการสั่งสอบทีมแพทย์สอบสวนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ทราบนะคะคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วนะคะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคือมันมีปัญหาอย่างเงี้ยแหละก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยก็มีการสั่งสอบไปแล้ว1รอบแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างส่วนรอบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็ต้องรอดูกันนะคะแล้วก็นี่คือเรื่องราวที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยจ้ะ